สวัสดีครับผมเอ็มร้าน Success นะครับคลิปนี้จะมาสอนเปลี่ยนหน่วยนะครับ เปลี่ยนหน่วยพวกวัด boost วัดกิโลเมตรอะไรพวกเนี้ยครับหน่วยพวกเนี้ยครับหน่วยนะอันนี้พวกองศาเซลเซียสเป็นฟาเรนไฮต์ผมจะมาสอนเปลี่ยนนะวิธีการนะกดเมนูตรงนี้ อ่ะมาคำว่า System Setup แถวบน System Setup นะครับแล้วก็เมนูเข้าไปตรงนี้ นี่แถวบนสุดเลย Unit Unit คือหน่วยนะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้นะผมลองเปลี่ยนให้ดู นี่นะครับกิโลเมตรอ่ะผมลองเปลี่ยนดู เห็นไหมเป็นไมล์พวกฝรั่งก็จะดูเป็นไมล์นะใครถนัดเป็นไมล์ก็กดเป็นไมล์ได้นะครับผมอ่ะ เลื่อนอีกทีนึงอีกช่องหนึ่งตรงนี้แถวสองช่องสองช่องสอง KPA ก็คือเป็นหน่วยวัด boost เป็นบาร์นะครับใครถนัดเป็นบาร์ก็ดูวัด boost เป็นบาร์ก็ได้ หรือว่าใครไม่ถนัดบาร์ก็ดูเป็นปอนด์ก็ได้อ่ะผมจะกดข้างบนนี้ เป็นปอนด์เห็นไหม อ่ะใครจะเลือกเลยบาร์หรือปอนด์เลือกได้นะครับ อ่ะต่อมา C แถว C อีกช่องหนึ่ง C คือความร้อนก็คือวัดความร้อนว่าน้ำกี่องศา บางคนดูเป็นฟาเรนไฮต์นะ พวกเมืองนอกเนาะยุโรปดูเป็นฟาเรนไฮต์เนี่ย เป็น F ก็คือฟาเรนไฮต์นะครับ แต่บ้านเราดูอย่างนี้นะครับผม ต่อมาหน่วยนะครับ หน่วยอัตรากินน้ำมันกิโลเมตรต่อลิตรนะครับ บางคนดูเป็นนี้ L ทับ HK นะครับ ลิตรต่อ 100กิโลไหมใช่ไหมพวกฝรั่งชอบดูแต่บ้านเราคนไทยเราจะดูนี้นะครับ บ้านเราคนไทยเราถนัดหน่วยนี้นะกิโลเมตรต่อลิตร ที่มันชอบโฆษณาขายรถกันนะวิ่ง 30 กิโลเมตรต่อลิตรอะไรอย่างเงี้ยที่เขาโฆษณากันใช่ไหมครับ บ้านเราจะดูหน่วยนี้นะครับอ่ะโอเค เสร็จแล้วเราก็ back ออกมา จะ save ค่าเราก็ back แล้ว back อีกทีหนึ่งมาหน้า ปกตินะครับอ่ะโอเค ประมาณนี้ครับ นี่คือคลิปสอน เปลี่ยนหน่วยนะครับ เปลี่ยนหน่วย ของเกจ LUFI X7 นะครับ ขอบคุณมากครับ